ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา
เกียรติภูมิแห่งเสมา มุทิตาด้วยหัวใจ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน คราถึงกาลงานเกษียณที่เตรียมมา
ฟ้าจะเห็นไม่ เห็น ไม่เห็นจะเป็นอะไร
คุณความดีของท่านมิลืมเลือน
พื้นดินได้ยินบ้างไหม ไม่คิด
เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา
อยากทวงถาม ในใจของเราย่อมรู
ขออำนาจ้พระรัตนตรัยคุ้ม้กายา
สิ่งใดที่เราได ทำดีชั่วอยู่ที่ตัวของเรา
ให้ชีวาสุขสันต์ นิรันดร ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ
อาจมีบางคนเคยถาม
นายวิจิตร ไพวิจารณ์
ทำดีไปเพื่ออะไร
ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา
แต่ใครจะว่ายังไง
วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ
ก็แล้วแต่ใจ
โรงเรียนบ้านปางแกประภาประชานุกูล
ของเขา สิ่งใดที่เคยทำไว้
นายวิจิตรไพวิจารณ์ เกิดเมื่อวันที่ สิบห้าเดือนตุลาคมพุทธศักราช
สุดท้ายก็เหมือนเป็น เงา
สองพันห้าร้อยห้า
เงา ของใคร
เป็นบุตรคนโตของคุณพ่ออ่อนศรี
ของมัน
ไพวิจารณ์
จะก้าวต่อไป
คุณแม่ไหล ไพวิจารณ์
บนถนนสายความดี
สมรสกับนางขวัญเรือนไพวิจารณ์ ข้าราชการบำนาญ
ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดี
มีบุตรธิดาร่วมกันสองคน
อย่างที่ฝัน
ปัจจุบันอาศัยอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ ซอยสองถนนเทศบาล
บอกใจให้มั่นคง
สิบแปดตำบลปากช่อง อำเภอปากช่อง
ซื่อตรงเหมือนดวงตะวัน
จังหวัดนครราชสีมา
สักวัน
ประวัติการศึกษา
ต้องได้ด
ระดับประถมศึกษาตอนีต้น โรงเรียนบ้านโคกสง่า
ฟ้าจะต้องมองเห็น
ระดับประถมศึกษาตอนปลาย
ผืนดินจะต้องเป็นใจ
โรงเรียนบ้านทางขวาง ระดับมัธยมศึกษา
ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว
โรงเรียนเมืองพลพิทยาคม
ก้าวไปบนทางเส้นนี้
ประกาศนียบัตรพิเศษครูมัธยม พม
คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้าฟ้าดินย่อมเห็นความดี
สองพันห้าร้อยสามสิบ ศึกษาด้วยตนเอง ระดับ ปริญญาตรีการศึกีษาบัณฑิต
ทำด ต้องได้ด
กสีบ
แน่นอน
พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ระดับปริญญาโท การศึกษามหาบัณฑิต กสม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ประวัติการรับราชการ บรรจุเข้ารับราชการตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่งที่โรงเรียนเมืองจากวิทยา เมื่อวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ดำรงตำแหน่งครูสองระดับสอง โรงเรียนเมืองจากวิทยาอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
ฟ้าจะเห็นไม่ เห็น ไม่เห็น
สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายมาโรงเรียนบ้านคลองเสือ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสาม หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ย้ายมาโรงเรียนบ้านหนองประดู่บาท อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสี่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับห้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับห้า หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ดำรงตำแหน่งอาจารย์สองระดับหก ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยอาจารย์ใหญ่โรงเรียนบ้านนาประสิทธิ์วิทยาคาร หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนบ้านปากช่องคุรุสามัคคี ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนปากช่อง ยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านท่ามะนาว สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านวังไทร ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านปางแก ประภาประชานุกูล เมื่อวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาปฏิบัติราชการ สามสิบเก้า ปี ผลงานและรางวัลดีเด่น รับโล่รางวัล องค์กรคุณธรรมต้นแบบ จากคณะอนุกรรมการการส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดนครราชสีมา ผู้ทำคุณประโยชน์ทางด้านการศึกษา จาก สกสค นครราชสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนต้นแบบการพัฒนาการอ่านการเขียนภาษาไทย เพื่อแก้ปัญหาภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ของนักเรียนระดับ สพฐ มีความภาคภูมิใจในการรับราชการครู อาชีพครูเป็นอาชีพที่สร้างความภาคภูมิใจ ทั้งต่อตนเอง ครอบครัว และเป็นอาชีพที่ไม่ใช่แค่สอนหนังสือ แต่ต้องสอนคนให้เป็นคนเก่ง คนดี อยู่ในสังคมอย่างมีความสุข
จะก้าวต่อไป บนถนนสายความดี ถึงแม้วันนี้ยังไม่ได้ดีอย่างที่ฝัน บอกใจให้มันคง ซื่อตรงเหมือนดวงตะวัน สักวัน ต้องได้ดี ฟ้าจะต้องมองเห็น ผืนดินจะต้องเป็นใจ ถ้าใจเราไม่หวั่นไหว ก้าวไปบนทางเส้นนี้ คนจริงไม่ต้องกลัวฟ้า ฟ้าดินย่อมเห็นความดี ทำดีต้องได้ดีแน่นอน ทำดีต้องได้ดีแน่นอน